อะไรเอ่ย
ซื้อวันนี้ใช้ได้วันที่ 31 วันพรุ่งนี้ก็ยังใช้ไม่ได้ วันมะรืนก็ยังใช้ไม่ได้ใช้ได้อีกทีวันที่
ได้ ใช่
31 เลย ลองทายกันดูสิคะ
เฉลย
ประกันสุขภาพนั่นเองค่ะ ซื้อวันนี้จะต้องมีระยะเวลารอคอยอยู่ที่ 30 วันถึงจะใช้ได้นะคะ ถ้าเราจะป่วยนะคะ <laughs> จะต้องวางแผนนิดนึงนะคะ ไปป่วยวันที่ 31 วันที่กรมธรรม์อนุมัติ แล้วนับระยะเวลารอคอยไปอีก 30 วัน จะต้องไปใช้ได้วันที่ 31 ค่ะ ระยะเวลารอคอย 30 วันสำคัญแค่ไหนนะคะ ตัวหนูเองโดนเอง เจ็บเอง และมีประสบการณ์ตรงมาแล้วนะคะ พี่ชายหนูเองค่ะ เหลืออีก 7 วันประกันถึงจะคุ้มครอง โดนไป 370,000 แทนที่บริษัทประกันจะจ่ายให้ แต่กลายเป็นว่าเราต้องจ่ายเอง ลูกค้าหนูทุกเคสเลยนะคะ หลังจากวันที่กรมธรรม์อนุมัติ หนูเริ่มนับระยะเวลาถอยหลังทันทีเลย เหมือน Happy New Year เลยค่ะ 30 29 28 27 พอถึงระยะเวลารอคอยครบ 30 วันหนูรีบโทรขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้กรมธรรม์อนุมัติครบ 30 วันแล้ว ยินดีด้วยค่ะ เย้ Yes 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 แต่ยังมีระยะเวลารอคอยวัน
60
120 วัน และสุดท้ายเลยคือ 2 ปี ใครอยากรู้ติดตาม episode ต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด love หนูเอาชีวิตเป็นประกันค่ะ